อื้อหือ สวัสดีป้าลุงพบกับช่องน้องมิตรป้าลุง นี่ขึ้นมา บ่อนนั้นมาเมื่อวานนี่แหละป้าลุง บ่อนมา คัดเลือกนักกีฬาเมื่อวานนี้มาเมื่อวานเฮาบ่ได้ถ่ายซ้ำเมื่อวาน พาหมู่มา เบิด มันนี่มาตีบานมันนี่ อือหือ เฮาบ่ได้ลงตีซ้ำ มากันสี่คนเฮ้ย
สบายดี
มากันสี่คน <laughs> เฮ้ย <laughs> มากันสี่คนมันนี่ พาพาหมู่มา ลงไปตีแล้วตอนนี้
ผิดนี่เนาะ คน ไอ้แหง
สั่นกว่าในโรงเรียนเฮาอีกเนาะนี่นะ
โอ้ยนี่นะ
เดินโรงเรียนเฮามันเป็นเดินนั่นซีมังเด้เด้ เดินหมู่เฮากะเพิ่น เดินรองยาว
เบอร์หนึ่งเบอร์
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง เพิ่นสูงเด้เมื่อวานนี่อาจารย์นั่น บ่อยากให้เพิ่นลงเตะบ้านซะเมื่อวานนี่ อาจารย์บ่อยากให้เพิ่นลงเตะบ้านเมื่อวานนี่ ถ้าเอ็นน้อย จะลงอันเจ้าบ่ลงก็อย่าเตะบ้านเอาท่าน ลงตีบ้านเจ้าเอา เมื่อวานนี่มาคัดเลือกนักกีฬาเตะบ้านเมื่อวานนี่ โอ้โห
ใส่แห้งเลยสิพาเมื่อนะ
โอ้ย
อ้าวไทยตีมันกินแจก
วายหมอเข้าไปใกล้พุ่นเด้ผู้ตีน่ะ มันมันห้อมบ่ได้แล่นซ้ำเด้ อ้าว ตกเปล่า
ออกได้
เส้นน้อยโพด คนก็หลายอยู่โอ้ ถ้าไปตีอยู่เดินบ้านผมไม่ได้เฮ้ยเฮ้ย
ใส่ลูกสวย
ลงปะ ป้าด
แจก
เห็นแล้วนักกีฬาตีบอลนะ นักกีฬาตีบอลนะเอ้ยล่ะบ้านยังก็เฮ้ยนี่ ยังก็วอลเลย์บอลบ่
จากบ้านเนี่ย
วอลเลย์บอล ออก
เม็ดหนึ่ง
โอ้นักกีฬาก็หลายแต่ วันนี้มาเตะบ้านนี่แห้งหลายเมื่อวานนี่คนเต็มเพียบเลยแถวห่มไม้น่ะเต็มไปเลยแถวห่มไม้ อ้าว แท้แต่มาไทยนะ โหมันไปอยู่ข้างนั่นเลย
เลื่อนทางไปเลย
เปลี่ยนข้างอีกเลย เด้เสียอันสีฟ้าอันการสีขาว เบอร์หนึ่ง
เนาะ อยู่ทาง
นักเรียนเฮาอันนักเรียนบ่หลายก็เลยเป็นคัดเพิ่น ให้ลงที่ผู้เดียว
ไปเดินบ้านไม่ได้
เฮ้ย อันแรกขนาดเลย อยากไปอยู่ โหอยู่เดินบ้านเฮ้ย
ไปไหน
<laughs> เอ้ย
ไอ้วิ่งมาท่านี่คืออยากไปเนาะ
ฮะ ตีแห้งเถอะ ออกเลย นักกีฬาแถวนี้มีแต่ผู้ใหญ่ๆเนาะ นักกีฬาฮะเรามีแต่ผู้น้อยๆ แม็กเราอยากไปอยู่ผู้เดินบ้านผู้แม็ก
นี่แค่เหมือนไฟ
เฮ้ย
มิดก็อยากไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นไปไปเมียหายได้ โอ้มือเดียวนะ
โอ้ย
เหยียบเส้น
สู้บุญผู้ตีเลย
มันไปเหยียบเส้นเออ
เฮ้ยไปบ้านไหนเนี่ย
ได้
เดี๋ยว เอาเลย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  <laughs> เฮาละตีบ้านบ่เป็นเด้ มาบังเลยมาบังจอละขางนั้นคือบ่ไปวะ
อันตีสีเขียวนะโจ
ฮะ
ตีสีเขียวนะ
เฮ้ย
แบบนี้ตีสีเขียวนี่
ขี่รถมานี่นะ ทางหลังเลย
ขอ
หลังเด้อสัตว์
เฮ้ย
เมื่อไหร่สู้เป็น
สู้เป็นเด้นักกีฬาท่านนี่โอ้ยจำเจ้าคือมันบังจอข่อยวะ
เปลี่ยนไม่ใช่บริตีจักบาท
เฮ้ย
ยังบ่ได้ซื้อ
มันได้ชุดบาทหนึ่งเลยผมย่อยเองเลยแบบ ตัวเก่า
อะไรคือปีนหลังใส่เฮาน่ะเอาแล้วพุ่นน่ะพุ่นน่ะเฮ้ย
ไม่เสืออะไร
ฮะ
ไม่เสือศูนย์หก
นี่เสือลายๆนี่
สี่
เสือลายๆนี่
อย่า
<laughs>
ไป
ใกล้ๆแบบนี้ชวนไป
อืม
ห้ามเลยดู อันนี้หัวเศร้าเลยบ่
ว่า
นี่ยังให้บอกว่า
ไม่ได้ลาเลยเอาเปลี่ยนขาง
เนี่ยเปลี่ยนครับ
เมื่อวานนี่มาเตะบ้านเมื่อวานนี่ สหนาทีเมื่อวานนี่โอ้ย
น้อยเด้
เตะสหนาทีจบเกมเลย เขาเลือกกันซื้อ
แม่สองเดียวอีก
เอากันนะตีนี่เด้อนี่แน่บ่วะ
ฮะ
ไป
ให้มันได้ตีอยู่บ่
ตีบาเดียวนั่นแหละ
สุดวันเดียว
อ๋อ
เขาเคยเห็นอันนี้เห็นเห็นคือในนี้คือว่า
บัดดี้บัดดี้ไปเด้ แต่เขาตีไปเด้เขาต้องเห็นนั่นแหละ แต่เขาตีไปน่ะ
เฮาบ่สูงนี่เฮาตีบ่ได้ โดดโดดขึ้นไปก็ยังมือยังสิบ่วิดนางแล้ว
ตายเกิดใหม่นะไหม
ฮะ
ตายเกิดใหม่
เออ
ยังชูงบ่
เป็นชูงหรือตายเกิดใหม่
เออให้เลยตั้งเท่า
หวย
อ่าตะ
อยู่เฉยขึ้นมาสูงเลย
<laughs>
มันก็เลยคนเดินทางมันเฉยมันสูงเลยครับ เขาบังไว้ประจัก
เปลี่ยนทีม
อ๋อละอ๋อละเนาะ อ๋อละอ๋อละซอน
เอ้ยไปเอาไปแฮมแฮมแฮม
ฮะ <laughs> บ่เบอร์เก้าใครอยู่ คันเบอร์เก้านะใครอยู่
อ๋อละซอน
เบอร์เบอร์เก้า เฮากับเบอร์เก้าหั่นนะฮะ
แฮมได้แล้ว
คนได้ก็ได้
เอ้ย เด้เนี่ยหยอกกันสี่คนนี่เด้อ
เออไว้บ่เฮ้ยไว้บ่
เอาได้เอาอะไรมั่วเฮีย
เออ มาเพิ่มอีกสอง
เออเมื่อเป็นปัญหาตัวเดี๋ยว
หมู่มาเพิ่มอีกสองผู้ที่เป็นหกคนตอนนั้นสี่คนเฮาก็มาเหาะลงได้นี่ เอ้า คือบ่ปานใดว่าทีมนี่
ได้หนังไทยไม่ใช่หรอ
เด้น่ะนี่เบอร์หนึ่งนี่ปิดหลังมานี่
ยืนนี่นะ
เปลี่ยนทีมเด้
เวลาแล้วก็เปลี่ยนนะ
ตัวไม่ใช่ตัวหลบ
ให้ ให้มอนเบิ่งกันเวลาเขาตีบาน นักเรียนเฮาก็ยังตีบ่ทันเป็นบ่ได้นะ
ตัวไหน
ไทยคือพวกเขาอ่ะนะ
ตีแล้ว
ตีแล้ว
บ่แม่นที่เขาที่
สิโทรมาช้าโพดเด้
มาเลยรถทั่ว
อ๋อ
ไปเปลี่ยนคันใหม่ไปเลย
เปลี่ยนคันใหม่ไปเลย
เอาคันใหม่มาเลย
โอ้ยคุณเล่นโคมมาเลยคน
<laughs> เนยอยากไปยืนในหันได้เนาะ
อืมฝั่งฝั่งเบอร์ได้ก็ได้
ยืนในขางเบอร์เก้าก็ได้
ฝั่งเบอร์ซีก็ได้กูน่ะ ขาวๆไปเลย
โมเมนต์แล้ว
เอาเอาหมักเลย
สาวลงตีแล้วตอนนี้ เอา ตกเปล่า ผู้ชายออกยิงตีแบบนี้ ทีมไหนเฮ้ย ทีมไหน
คือขาวๆไปเลย
เสียขังได้
ขาวไปแล้ว
ฮะ
เสือสีขาว
เสียขังได้
อืมขาวเสือสีขาว
ขาวจะขาว
ตอนนั้นเสียขังเสียขาวๆบ่
นั่นแหละ
เฮาน่ะเสียขังสนามเฮา
สีขาวแล้วมันจะขาวๆดิ
เสียคนเลยเสียคน
คนขาวพอ
นั่นแล้วที่อย่างเดียวเลยมีสูง
ผู้ชายพักผ่อนมันยิงเขาตีต่อบัดนี้ ฮะเอาเบอร์ก็ได้เพื่อแต่พืชเลยทำไม
ใช้บนโทรศัพท์มึงไปบนนั้น
เพื่อจะเคลียร์มาจะมาหมดเพื่อนเลย
ฮะ
เพื่อจะเคลียร์มา
แล้วจันหอสิมานำหลังจังน้อยเหรอ
มาแล้วกัน
เบิ่งภาษาตีเนี่ยเฮ้ย
มันที่ได้เลย
ฮะ
ตอนทีเนี่ย
ที่ได้ได้แบบ
หางนะสีแดงนะ
นี่ที่ขาวพวกยืน
เสื้อขาวยืนอยู่นอก
เฮ้ย พี่บ่ โอ้ย โอ้ยอย่าเก็บให้ดิ
จวดเอาอ่ะ
จวดเอา <coughs> มาคัดนักกีฬามันนี่นักกีฬายิงห้าบ่มี มีแต่นักกีฬาชายนักกีฬาชายกันยังผู้เดียวเด้ ย่างมาแล้วเพิ่นน่ะ
ตัวใหญ่ๆสูงๆเลย
เอ็งแน่เอ็งแน่ เอ็งคือที่อย่างมัน
ยังกันที่ย่างมานะ
สัมภาษณ์ได้สัมภาษณ์ได้ ไปได้ไปได้
เป็นอะไรเป็นอะไร
เอาอะไรก่อน
หักแล้ว ภาษาตีนี่บ่คักแล้วภาษาตีนี่โอ้ย
มันบ่หมุนของมันนะ
เดี๋ยวสิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วปะลุงอยู่นะพบกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมช่องน้องมิตรในเด้อปะลุงสวัสดี